สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ <coughs> สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC <coughs> บอสโจครับ ครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ ในคลิปนี้นะครับ ทางผมเองนะครับ สอหนุ่มทะเบียนก็มาทักทายพ่อๆ แม่ๆ FC มาคุยกันในประเด็นนะครับ <coughs> ที่เห็นคลิปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้เห็นคลิปทั้งของทั้งช่องสาวน้อยนะครับ ช่องหลัก ทางแอดมินเบนนะครับ เพิ่นได้ถ่ายคลิปลง แล้วก็ทางพ่อยุทธได้กราบลาหลวงพ่อ แล้วก็มีไอ้ยาวนะครับ ไอ้ยาวเป็นตาเบิ่งนะครับ ไอ้ยาวเป็นตาเบิ่งของตลกสาวน้อยเฮานี่แหละครับ เพิ่นได้ตามหาแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ ในคลิปนี้ ประเด็นนี้ทางผมเองนะครับ ทางหนุ่ม สอก็เลยสิได้มาเว้ามาตามมาสืบเบิ่งซอยไอ้ยาวนะครับ ว่าแม่เพิ่นผู้ให้กำเนิดเพิ่นอยู่ไส หรือซุมื้อเพิ่นเป็นไปอยู่ไสจั่งใดแน่นะครับ เพราะว่าก็เนื่องจากที่ของผมเองนะครับ ผมก็อยู่ในส่วนของงานของทะเบียนนะครับ อยู่ฝ่ายทะเบียนราษฎรนะครับ หลายๆ ท่านหลายๆ คนนะครับ FC หลายคนก็เม้นในช่องของทางช่องสาวน้อยเฮาในคลิปนั้นนะว่าให้เพจนั่นเพจนี้ตามให้ ให้พี่ยาวนะครับ ไปที่สำนักทะเบียน ไปอำเภอ ไปให้เพิ่นตามสืบให้ ก็มีบางคนก็เม้นว่ามันออนไลน์ได้นะครับ สืบค้นได้ ก็ผมก็เลยได้ประสานโทรหาแอดมินเบนนะครับ คุยกับพี่ยาวเมื่อวานนะครับ ก็รายละเอียดก็ขอเอกสารของพี่ยาวนะครับ บ่ว่าสิเป็นชื่อ บัตรประชาชน เลขบัตรนะครับ เอาพี่น้อง ก็สิได้มาเว้าในส่วนของตามหาแม่ลาวนะครับ ก็พลัดพรากจากกันกับแม่เพิ่นตั้งแต่พี่ยาวนี่ก็ 30 กว่าปีนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเห็นย่าเพิ่นบอกสู่ฟังว่า <coughs> คุณแม่เพิ่นน่ะไปตั้งแต่เพิ่น 3 เดือนนะครับ ด้วยเหตุผลประการใดก็เป็นเรื่องภายในของครอบครัวเพิ่นนะครับเนาะ แต่นี่เฮาก็เลยมาตามเบิ่งว่าแม่เพิ่นอยู่ไส ก็เบื้องต้นนะครับ ตามใบเกิดของพี่ยาว ตามเลขบัตร 13 หลักนะครับ สูติบัตรนั้น พี่ยาวนะ ไอ้ยาวเป็นตาเบิ่งน่ะ แม่เพิ่นน่ะ ที่เพิ่นบอกในสื่อน่ะคือ กาญจนา ดีจาก เพิ่นว่า แต่ฟังแล้วผมฟังเลยถามอีก เพิ่นก็ว่าดีจาก ชื่อเล่นชื่อกุ้งนะครับ เพิ่นได้ยินจากย่าเพิ่น แต่ทีนี้ผมเลยมาเบิ่งในฐานทะเบียนราษฎร์ ก็จะเป็นกาญจนา ดีจาด จอจาน สระอา ดอเด็กนะครับ แต่ที่นี่ ในการตามสืบค้นนะครับ โดยที่ประสานจากพี่ยาวได้รับเอกสาร ได้รับอนุญาตจากแกนะครับ ผมก็โดยที่เราอยู่ทะเบียนเป็นนายทะเบียนนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดผมไม่สามารถเอาขึ้นมาโชว์ให้ดูได้ เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคล เบื้องต้นที่เลขบัตรประชาชน 13 หลักของผู้หญิงที่เป็นมารดาเป็นแม่ของอ้ายยาวนะครับ กาญจนา ดีจาด เลข 13 หลักเบื้องต้นนั้น ขึ้นต้นด้วยเลข 3 คือเลข 3 เฮาได้เลขโดยการเกิดนะครับ ของคนไทยเฮาที่เกิดแจ้งปุ๊บก็ได้เลข 3 จะมีเลข 3 นำหน้าเลข 5 เนี่ย 3 คือเลข 13 หลักคนเนี่ย จะเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นคนอื่นครับ ชื่อกาญจนา ดีจาด แต่พอเลข 13 หลักตัวเนี่ยใส่เข้าไปแล้ว ก็จะเป็นชื่ออีกคนหนึ่ง เมื่อวานนี่ผมได้แจ้งทางอ้ายยาวแล้ว พอใส่เข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่าบุคคลคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ อายุ 60 กว่าปี 66 ซึ่งข้อมูล ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งผมก็ไปเม้นในคลิปหนึ่งอยู่ว่า ถ้าตามในสูติบัตรของพี่ยาวนะครับ เลขบัตรมารดา เลขบัตรแม่เพิ่นน่ะ คือบุคคลคนนี้ได้เสียชีวิตแล้ว ก็เลยส่งรูป ส่งภาพใบหน้าให้เพิ่นดู ให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นให้ย่าเพิ่นเบิ่ง ก็เลยว่าบ่แม่น คนนี้บ่แม่นนะครับ ก็เลยมื้อนี้ผมเลยสืบค้นไปที่ทะเบียนบ้านเก่าๆ บ้านเก่า บ้านเก่าของที่ว่าเป็นแม่พี่ยาว กาญจนา ดีจาด ก็ปรากฏว่าจะมีข่าวดีแล้วครับพี่น้อง ยังมีตัวตนนะครับ มีตัวตน ตอนนี้อายุ 57 ปีนะครับ ข้อมูลทุกอย่างชื่อสกุล แล้วก็แต่ตอนนี้เพิ่นก็เปลี่ยนนามสกุลใหม่ เพราะว่าเนื่องจากตามกาลเวลานะครับเนาะ เพิ่นอาจจะแต่งงานจดทะเบียนสมรสใหม่ แล้วก็มีการแก้ไขรายการเปลี่ยนนามสกุล <coughs> นั่นแหละครับ เป็นหยังคือ ถ้าเราตรวจชื่อสกุลซื่อๆเข้าไปน่ะ ก็อาจจะสืบค้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือชื่อสกุลน่ะ มันเปลี่ยนได้ แต่เลข 13 หลัก เลขบัตรประชาชนมันเปลี่ยนบ่ได้ ก็เลยหาวิธีสืบค้น ตอนนี้นะครับ คุณกาญจนา ดีจาด นามสกุลเดิม แต่ตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้ข้อมูลชัดเจน ให้พี่ยาวเอาภาพใบหน้านี้ก็ให้ย่าเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับ ยืนยันถ้าเป็นใช่ เดี๋ยวเฮาก็จั่งสิมามีคลิปต่อไป ในคลิปนี้ก็คือได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า เมื่อวานสืบจาก เบิ่งจากตัวเลขบัตรประชาชน ซึ่งเป็นอีกบุคคลคนหนึ่ง เพราะว่าในเลขบัตรนี้มันมีบุคคลซ้ำซ้อนนะครับ ทางทะเบียนราษฎร์ช่วงนั้น ตั้งแต่ยุค <coughs> บุคคลที่อายุ 40 กว่าปี 50 ปีขึ้นเนี่ย ช่วงการให้เลข บางทีคนอยู่พื้นที่เดียวกัน เลขซ้ำกันนะครับ คนที่ได้เลขทีหลังก็ต้องยกเลิกเลขซ้ำซ้อนนะครับ ยกเลิก แล้วก็เพิ่นก็กำหนดเลขให้ใหม่ ก็เลยสืบด้วย รู้แล้วว่ากาญจนา และอายุใกล้เคียงตามข้อมูลที่ได้มาจากพี่ยาว พี่ยาวว่าย่าเพิ่นบอกว่าตอนนี้ถ้าอายุ ถ้าคุณแม่ยังก็ประมาณ 50 ปลายๆ นะครับ หน้าตาสวย ย่าว่าซั่น ย่าเพิ่นว่าแม่เพิ่นหน้าตาดี ก็ใช่ครับ ใช่ เดี๋ยวแลงๆ ให้ยาวส่งรูปให้อาเพิ่น อาเพิ่นแล้วก็ให้ย่าเพิ่นยืนยัน ก็มื้ออื่น ผมก็จะได้ไปที่งานอำเภอนาเชือกสารคามครับ มื้ออื่นผมก็ลางานนะครับ ลาพักผ่อนอีกนะครับ มื้ออื่นก็สิเข้าไปหาทีมงาน แล้วก็จะไปลุ้นนำกันกับแม่ยาวนะครับ เบิ่งข้อมูลเท่าตรง เพราะว่าเราสืบจนรู้บ้านเลขที่ ที่อยู่สุโขทัยตามนั้น แล้วก็มีฮอดเบอร์โทรพุ้นล่ะครับ แต่ตอนนี้เบื้องต้นก็ให้รอ เพราะว่าพี่ยาวต้องส่งรูปไปให้อาเพิ่น อาเพิ่นไปทำงาน เลิกงานแล้วก็ค่อยจะเอาอันเนี้ย เอาไอ้รูปภาพนี่ให้คุณย่าดูนะครับ ถ้าใช่ก็คือ ก็ขั้นตอนต่อไปก็เริ่มแรกคือก็อาจจะเป็นคุณย่าโทรหาไหม แล้วก็พูดถึงว่าเจตนาครั้งนี้วัตถุประสงค์คือพี่ยาวว่าเพิ่นบ่ขอหยังหลายครับ เพิ่นอยากฮู้จักว่าแม่เพิ่นอยู่ไส ครั้งหนึ่งอยากเจอแม่นะครับ พอได้เจอแม่ได้เข้าไปกราบไหว้ผู้ให้กำเนิดนะครับ ให้กำเนิดมา ส่วนเหตุผลที่เพิ่นนั่น อ้ายยาวลาวก็เข้าใจแม่ลาว แม่เพิ่นนะครับ เพราะว่ามีเหตุผลที่เพิ่นต้องนั่นอยู่ อ้ายยาวได้ฮู้เหตุผลจากพี่ยาวอยู่นะครับ พี่ยาวก็อยากเจอแม่ผู้ให้บังเกิดเกล้า เอา เฮามาลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง ในคลิปต่อไปว่ารอเพิ่นเบิ่งรูป คือมื้อวานเนี่ย เอา พากันเบิ่งแล้วล่ะ มันมีเลขบัตรคนนี้ ซึ่งเสียชีวิตตั้งแต่ปีประมาณปี 36 คือ 38 เนี่ยนะครับ เอ้ย บ่แม่น ปี 64 บ่ 64 หรือ 65 ในข้อมูลน่ะ ก็เราไม่ได้เอามาเปิดเผยนะครับ ก็ แต่ทีนี้ก็เริ่มไปสืบอีก จากทะเบียนบ้านเก่าๆ ตามที่อยู่ที่เพิ่นเคยอยู่นะครับ ก็เลยมีแล้ว รอว่าบุคคลในภาพนั้นเป็นคนคนเดียวกันไหม รอลุ้นครับ อีกบ่โดนนะครับ พี่ยาวก็จะได้เจอแม่เพิ่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีข่าวดี ก็เลยออกมาเว้านะครับผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับอ้ายยาวนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลยออกมาเว้ากับพี่น้องครับว่า เดี๋ยวก็จะได้รอลุ้นนะครับ เดี๋ยวจะได้ข่าวดีนะครับ พี่ยาวจะได้เจอกับแม่ผู้ให้กำเนิดแม่บังเกิดเกล้าแล้วนะครับ ตามคลิปต้นคลิปเมื่อหว่างมื้อสองมื้อนะครับ ที่เพิ่นอัพคลิปลงไปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางผมเองนะครับ สอหนุ่มทะเบียน ก็มาเว้าเรื่องปฏิบัติการนะครับ ตามหาแม่ซอยอ้ายยาวเนาะ ให้พี่น้องพ่อๆ แม่ๆ FC ฟังนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งแล้วภารกิจนะครับ พ่อๆ แม่ๆ บ่ทันได้ไปไส หนีไปไสเด้อครับเด้อ ก็มีเวลามีโอกาสก็จะทำคลิปข่าวเกี่ยวกับทางวงทางอีหล่าลงคือเก่า เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมยังติดงานนะ ภารกิจเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล หรือเลือกตั้งนายกเทศมนตรี เลือกตั้ง สท. นะครับ เพราะว่าเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับ ผมก็โดยที่งานของเราอยู่งานทะเบียนด้วยนะครับ ทั้งเป็นวิทยากรอบรมเลือกตั้งด้วยนะครับ ก็ทั้งภารกิจวันเลือกตั้งเพิ่งเสร็จสิ้นวันที่ 11 แล้วก็มีงานในพื้นที่วันวิสาขะที่พระธาตุยาคูด้วย เพิ่งแล้วครับ แล้วมื้ออื่นก็สิไปเก็บบรรยากาศที่อำเภอนาเชือกให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ แล้วจากนาเชือกแล้วก็จะมาต่อที่กาฬสินธุ์นะครับ อยู่กุฉินารายณ์ บุญบั้งไฟตะไลล้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮามาทำการแสดงในวันที่ 18 นะ ผมจะได้เก็บตามเก็บบรรยากาศ 2-3 วันนี้ให้พี่น้องเบิ่งตามให้กำลังใจนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่น้อง FC เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ